ครับพบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องใหม่น้องใหม่เนี่ยผมจำได้เลยวันที่มาทำผ่าตัดผ่าตัดเสร็จแล้วชิลมากเลยใช่ไหมลงมานั่งทานป๊อปคอร์นเลย
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
เออขออนุญาตนะหมอผ่าตัดอะไรไปให้คะ
ส หน้าอกค่ะ
เสริมหน้าอกไปหนูน้ำหนักสี่สิบสอง ใช่ไหมน้ำหนักสี่สิบสองนะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ สิบเก้า ค่ะ
เป็นผู้หญิงไซส์เล็กเลยนะแต่ว่าทรงมันให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อดใจไม่อยู่จัดเต็มไปให้เลยนะครับห้าร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับห้าร้อยยี่สิบห้าซีซีเป็นไง
<chuckles> ค่ะ ชิล มาก
ชิลเลยนะสวยสวยด้วยชอบทรงด้วยสวยด้วยนี่ได้กี่วันละสองอาทิตย์
สวยด้วยค่ะ ค่ะ สิบสี่ วัน
สิบสี่วันก็เข้ามาติดตามการรักษาในระหว่างสิบสี่วันเนี่ย ทีมงานของเราเป็นไงจ๊ะปล่อยหนูตามยถากรรม
ไม่ค่ะ พี่น่ารักมากค่ะ
ติดตามหนูทุกวันทักกันทุกเช้านะครับหมอดูแผลนะครับนะเตือนให้ยาให้ให้ทานยากัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคนไข้เรานะครับ ได้รับการดูแลติดตามอย่างใกล้ชิดทุกรายนะครับแล้วก็ การปล่อยปละละเลยการที่ จะปล่อยให้คนไข้ไป ทิ้งไว้เนี่ยนะฮะไม่มีนะครับแล้วก็ เราดูแลกันเหมือนญาติสนิทมิตรสหายนะฮะท่านให้ความเชื่อมั่นศรัทธากับทีมงานเรานะครับตั้งแต่ตัวผมเป็นต้นไปจนถึงลูกน้องคนสุดท้ายเนี่ยนะครับ จริงใจดูแลคนไข้ของเราทุกคนนะครับก็เป็นอย่างนี้มาทุกท่านตลอดนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างเคสหนึ่งแม้ว่าน้องใหม่เนี่ยไซส์เล็กนะครับเอาใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะเนี่ยคนนี้แต่ว่าก็สามารถทำ หน้าอกที่ขนาดห้าร้อยกว่าได้นะครับก็ เพราะฉะนั้นแต่ละรายเนี่ยก็ต้องมาพิจารณาถึงโครงสร้างความยืดหยุ่นของผิวหนังนะครับและความต้องการของคนไข้นะครับ น้องใหม่มีอะไรจะฝากถึงชาวอัญญวินไหมครับชาว ท่านที่สนใจติดตาม งานของผมอยู่เนี่ยเยอะเลยนะฝาก
ก็อยากให้มาทำที่นี่ค่ะ ทุกอย่างไม่ว่าจะตา จมูก ปาก คาง คือหนูทำที่นี่ตา จมูกค่ะ ก็คือทุกอย่างคือพอใจ คือไม่ ไม่ ไม่ผิดพลา
ไม่ผิดหวัง
ใช่ค่ะ ไม่ผิดหวัง
แล้วก็ดูแลดีนะครับราคาไม่เวอร์นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่แพงค่ะ
ตรงไปตรงมากันนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างคนไข้ที่ เยี่ยมเลยนะครับก็ดีใจนะครับน้องใหม่ได้ งานที่ดีงานที่คุ้มสตางค์คุ้มเจ็บตัวนะครับก็ให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปอีกนะนะครับผมก็เรียนฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังหาข้อมูลจะทำผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะครับทำตาสองชั้นเสริมจมูกเสริมคางนะครับฉีดดูดไขมันนะฮะแก้ไขปัญหาการฉีดสารแปลกปลอมนะครับรวมไปถึง
ค่ะ
การเสริมหน้าอกทั้งในระดับโรงพยาบาลและในระดับคลินิกนะครับเรียนเชิญมาพบกับผมนะฮะปรึกษากับผมและทีมงานได้นะครับที่อัญญวีคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับวันนี้ผมกับน้องใหม่ห้าร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ <chuckles>
นะขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ